แล้วผมเจอแล้วครับตัวที่สู้กับทาร่าได้แบบไหวชิว มันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคิวกอดตัวดีตัวเดิม คือช่วงต้นเกมฆ่ากันไม่ตายหรอกครับ ได้แต่แย่ง object กัน แต่ว่าเหมือนเราจะตีแรงกว่าครับ ก็เลยทำให้เราสามารถกดดันได้ creep ตัวเล็กตัวน้อยเยอะหน่อย พอเขาแหลมแล้วมีเพื่อนเรามาเติมครับ บอกเลยว่าเก็บงานแบบง่ายได้ ประมาทอ่ะน้อง คือ สอง ตัวเนี้ยหวดกันทั้งวันบอกเลยไม่มีใครตายนะ พอจะตายปุ๊บก็วิ่งหนีได้แบบชิวๆอ่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ดีกว่าครับก็คือการตีบ้านครับ ถ้า creep เข้าบ้านแบบนี้ก็เสร็จผม พอฟาร์มได้สักพักก็ลองมา gank บ้างครับ แต่ว่าฝั่งข้ามมีแต่ตัวกล้ามเนื้อครับหวดใครก็ไม่ตายบอกเลย เพราะฉะนั้นกลับไปตีป้อมดีกว่า และนี่คืออีกตัวหนึ่งที่เราสามารถแก้ทางได้ครับ ปลาไหลมันชนะฉลามนะเนี่ย ยืนตีสู้คู่กับ creep ไปเลยอ่ะ คือจะให้เข้า fight บอกเลยว่ายากหน่อยครับ เพราะว่าวิปเขายิงค่อนข้างฟรี มีทั้งโตโร่ค้ำให้ มีทั้งแอนเน็ตกัน ผมเข้าไปคนเดียวบอกเลยว่าไม่ไหวนะ คีล่าเข้าไปคนเดียวก็ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็พยายามดึงเชิงให้ late ไปก่อน การบ้านถ้าเพื่อนกันไม่ไหวเราก็ต้องมาช่วยหน่อยครับ พยายามไล่หวดไปเพราะว่าเรามี ulti แม้ฝั่งข้ามจะได้ dark มาครับ แต่ว่าบอกเลยว่าขึ้นบ้านเรายากจัด เพราะว่ามีปลาไหลยืนค้ำ creep ให้แบบตึงๆ ตีหวดกันอยู่นานครับ แต่ว่าผมยืนค้ำ creep ไว้ฝั่งข้ามก็เลยไม่สามารถตีป้อมเราแตกได้ ตอนแรกเหมือนจะกลับบ้านกันแล้วครับ แต่ว่าเหมือนวิปกับแอนเน็ตอยากจะเล่นต่อครับ ผมก็เลยสไลด์เข้าไปตีหน้าวิปแบบตึงๆ คือเอาตรงๆบอกเลยว่าเกมนี้คีล่าล้วงเข้าไม่ถึงอ่ะ ถ้าผมไม่มี ulti กันสถานะก็บอกเลยว่าเข้าไม่ถึงวิปเหมือนกันนะ แต่พอเข้าสู่ช่วง late game ครับผมมี ulti กันสถานะบอกเลยไล่ตีหวดแบบอย่างมัน ส่วนไอ้ตัวแท้งสองตัวค่อยมาไล่เก็บทีหลังก็แล้วกัน มันก็เลยทำให้เราชนะได้แบบไม่ค่อยชิลเท่าไหร่